เคยเป็นไหมครับอาการหัวใจเต้นตึกตัก มือสั่นๆ หายใจเหมือนจะไม่ทัน ความรู้สึกที่คุ้นเคยแบบนี้เนี่ย มันมักจะโผล่มาทักทายเราก่อนช่วงเวลาสำคัญสำคัญเสมอเลย โอ้โห อาการแบบนี้ผมว่าหลายคนต้องเคยเจอแน่ ๆ โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องไปพูดหน้าชั้นเรียนหรือต้องพรีเซนต์งานสำคัญสำคัญ มันเป็นความรู้สึกที่บีบคั้นจนแบบอยากจะหายตัวไปจากตรงนั้นเลยอะใช่ไหมครับ แล้วรู้ไหมครับว่าความรู้สึกนี้มันธรรมดามากเลยนะ คือมีข้อมูลบอกว่าคนเกือบ 40%เลยนะครับ ที่กลัวการพูดในที่สาธารณะ เหมือนกันเป๊ะๆ ดังนั้นถ้าเคยรู้สึกแบบนี้อยู่แล้วก็สบายใจได้เลยครับ เราไม่ได้เผชิญปัญหานี้อยู่คนเดียวแน่ๆ วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยกันครับ จะพาไปสำรวจตั้งแต่ต้นตอของความกลัวที่เราต้องเผชิญ ไปจนถึงเทคนิคที่เอาไปใช้ได้จริง ๆ เพื่อปลดล็อกแล้วก็ทวงคืนความมั่นใจของเรากลับคืนมาครับ เอาละครับ ส่วนแรกเลยเรามาไขกุญแจดอกแรกกันก่อน มาทำความเข้าใจกันว่าทำไมเราถึงประหม่ากันขนาดนั้น ลองนึกภาพตามนะครับ มีคนคนหนึ่งเนี่ยแค่ต้องลุกขึ้นอ่านหนังสือในห้องเรียนธรรมดาธรรมดาเลยนะ แต่กลับรู้สึกเหมือน โอ้โหกำลังจะไปออกรบ เป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ความเครียดที่เกิดขึ้นเมื่อต้องเป็นจุดสนใจทำให้เรื่องง่ายๆ เนี่ยกลายเป็นเรื่องยากขึ้นมาทันทีเลยครับ และนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องเลย ต้นตอจริง ๆ ของความประหม่าและความวิตกกังวลส่วนใหญ่ ไม่ได้มาจากสถานการณ์ตรงหน้าเลยนะครับ แต่มันมาจากความกลัวการถูกตัดสิน คือเรากลัวว่าจะถูกมองในแง่ลบจากสายตาของคนอื่นนั่นเอง แล้วอะไรล่ะคือสาเหตุที่แท้จริงของความกังวลนี้ บอกเลยว่าคำตอบอาจจะทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์เลยก็ได้ครับ เพราะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราเคยคิดๆกันมาเลยคำตอบก็คือ การยึดติดกับตัวเองมากเกินไปนั่นเองครับ คือเรามัวแต่พะวงว่า เฮ้ย คนอื่นจะมองเรายังไงนะ เขาจะคิดกับเราแบบไหน จนมันสร้างแรงกดดันมหาศาลให้ตัวเอง ทั้งๆที่เอาเข้าจริงแล้ว คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้มานั่งสนใจรายละเอียดของเรามาก เท่าที่เรากังวลด้วยซ้ำไป พอเรารู้แล้วว่าตัวการคือการยึดติด ทีนี้ก็มาถึงยาแก้กันบ้างครับ ซึ่งก็คือพลังของสิ่งที่เรียกว่าการปล่อยวาง แต่คำว่าปล่อยวางในที่นี้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าแบบไม่แคร์อะไรเลยนะ แต่มันคือการเลือกครับ เลือกที่จะให้ความสำคัญกับสิ่งที่ส่งผลดีกับเราจริง ๆ แล้วก็ปล่อยเรื่องที่มันสร้างความเครียด ความกังวลที่ไม่จำเป็น ทิ้งไป ภาพนี้เทียบให้เห็นชัดเลยครับ ข้างหนึ่งคือการยึดติดที่แบบกดดันสุดๆ ในขณะที่อีกข้างคือการปล่อยวางที่ทำให้เราผ่อนคลาย เป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้น มันเหมือนกับนักกีฬาเลยนะครับ สังเกตมา ตอนซ้อมนี่เก่งมากเลยนะ เพราะไม่มีสายตาคนดูคอยกดดัน แต่พอถึงวันแข่งจริง ความกังวลว่า เฮ้ย จะทำพลาดไหม กลับทำให้เกร็งจนแสดงฝีมือได้ไม่เต็มที่ซะงั้น โอเคครับ ทีนี้มาถึงภาคปฏิบัติกันบ้าง เรามาดู 4 เทคนิคทางความคิด ที่เหมือนเป็นเครื่องมือติดตัวเราเลย ที่จะช่วยให้เราฝึกฝนการปล่อยวางให้เกิดขึ้นได้จริง ๆ และนี่คือ 4 เทคนิคสำคัญที่เราจะมาลงลึกกันครับ แต่ละข้อเนี่ยมีวิธีคิดแล้วก็วิธีปฏิบัติที่น่าสนใจมาก ซึ่งจะค่อยๆ เปลี่ยนมุมมองของเราไปทีละน้อยๆ เลย เทคนิคแรกเลยนะครับ ทฤษฎีปล่อยให้ หลักการมันง่ายมากเลยครับ คือการสร้างระยะห่างระหว่างตัวเรากับความคิด ความรู้สึก หรือการกระทำของคนอื่น แล้วหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเราดีกว่า อ่ะ ลองดูตัวอย่างง่าย ๆ เลย เพื่อนไม่ชวนไปงานเลี้ยงหรอ ก็ปล่อยให้เขาไม่ชวนไป การเก็บมาคิดมากมีแต่จะดูดพลังงานเรา หรือถ้ากังวลว่าคนจะคิดยังไงกับการพูดของเรา ก็ปล่อยให้เขาคิดไปเลยครับ เพราะเมื่อเราทำแบบนี้ปุ๊บ อำนาจที่ความคิดของคนอื่นเคยมีต่อความรู้สึกเรา ก็จะหายไปทันทีเลย เทคนิคต่อมา อันนี้อาจจะฟังดูย้อนแย้งหน่อยนะ คือกฎแห่งความพยายามที่กลับตาลปัตรครับ ยิ่งเราพยายามจะควบคุมสถานการณ์ หรืออยากให้คนอื่นชอบเรามากๆ ผลลัพธ์มันกลับยิ่งแย่ลง เหมือนเวลาเราพยายามจะไม่ให้เสียงสั่น เป็นไงครับ สั่นหนักกว่าเดิมอีก หรือยิ่งพยายามไม่ให้หน้าแดง หน้าก็ยิ่งแดงเข้าไปใหญ่ วิธีแก้ก็คือ หยุดพยายามควบคุมครับ แล้วดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ลองทำตามง่ายๆแบบนี้เลยนะ มองไปรอบๆตัว แล้วบอกชื่อของ 5 อย่างที่เห็น จากนั้นลองตั้งใจฟัง มีเสียงอะไรบ้างรอบๆตัว 5 อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเสียงแอร์เบาๆ หรือเสียงคนคุยกันไกลๆ การทำแบบนี้จะช่วยดึงเราออกจากความคิดที่ฟุ้งซ่านแล้วก็แรงกดดันในหัวได้ทันทีเลย เทคนิคที่ 3 ครับ คือการสร้างระยะห่างให้กับปัญหา มันคือการที่เราถอยออกมา1ก้าวเพื่อเปลี่ยนมุมมอง และเราจะเห็นเลยว่าปัญหาที่กำลังเจออยู่เนี่ย อาจจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดนั้นเลย ลองถามตัวเองด้วยคำถามทรงพลังนี้ดูนะครับ อีก 5 ปีข้างหน้า เรื่องนี้มันจะยังสำคัญอยู่ไหม เราจะยังจำได้หรือเปล่าว่าเคยพูดติดขัดในวันนี้คำตอบส่วนใหญ่มันก็คือ ไม่ใช่ไหมล่ะครับ พอเรามองจากมุมนี้ปุ๊บ ปัญหาที่เคยดูใหญ่โตก็จะเล็กลงทันทีเลย และเมื่อเราไม่จมอยู่กับมัน เราก็จะมีพลังงานเหลือพอที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นครับ และมาถึงเทคนิคสุดท้าย อันนี้ทรงพลังมากครับ คือการบริหารภาพลักษณ์ หรือที่เราได้ยินบ่อยๆว่า fake it till you make it นั่นแหละครับ ลองนึกถึงตัวละครในหนังที่เราชอบก็ได้ครับ คนไหนที่ดูสุขุมมั่นใจ รับมือกับสถานการณ์กดดันได้ดีมากๆ แล้วสวมบทเป็นเขาไปเลย การทำแบบเนี้ยมันเหมือนเป็นการซ้อมใหญ่ให้ใจเรา แล้วก็พิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่า เอ้ย จริง ๆ แล้วเราก็ทำได้เหมือนกันนี่นา ทั้งหมดที่พูดมานี่นะครับ ก็นำเรามาสู่บทสรุปที่สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือ เราทุกคนนี่แหละ มีพลังที่จะเลือกควบคุมความรู้สึก แล้วก็ทวงความมั่นใจของเรากลับคืนมาได้ มาสรุปเครื่องมือทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้นะครับ เริ่มจากการปล่อยวางเพื่อดึงอำนาจควบคุมกลับมาที่ตัวเอง ใช้ทฤษฎีปล่อยให้เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากความคิดของคนอื่น ดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันเพื่อลดความฟุ้งซ่าน สร้างระยะห่างเพื่อเห็นภาพรวมของปัญหา และสุดท้ายคือการบริหารภาพลักษณ์เพื่อสร้างความเชื่อมั่นจากข้างในสู่ข้างนอกเลยครับ เอาละครับคำถามสุดท้ายก่อนจะจากกันในสัปดาห์นี้เนี่ย มีสถานการณ์ไหนบ้าง ที่เราคิดว่าจะลองเอาเทคนิคการปล่อยวางไปใช้ได้ ลองมาแชร์ไอเดียกันในคอมเมนต์หน่อยนะครับ และถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ